ที่ไปพุ่นเนาะ
ครับ บ่าย 4 โมงแลงครับพี่น้อง สวัสดีครับอาจารย์เอฟซีทุกท่านครับ ที่ติดตามช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ช่วงบ่ายๆ มาก็มีเวียกมีงานส่ำใดก็พากันเซาครับ มาอีหยังล่ะ มาต่อนกคือเก่าครับ แนวมัก รถสามคันสารถี ออกมาบ่ไกลดอกครับ อยู่บ้านผมนี่แหละ บ้านเหล่าหลวง ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดร เห็นหน้าเห็นตา เบิ่งเอาครับนี่
ครับ สายแห้วครับ
สายแห้ว มื้อนี้ว่าสิตั้งฉายาให้เป็นฉายาใหม่อยู่ แต่ว่ารอฟังผลก่อนพี่น้อง จั่งสิเอาฉายาใหม่ให้ อันนั้นก็พระเอกช่องครับ
ครับ
อู่ช่างบ่ขาดกิ่งลงสาแน่เนาะ พอได้คลิปส่งให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย นกก็ใส่ไว้พี้ละครับพุ่น ของอาจารย์สายแห้วเพิ่น ส่วนของผมนี่ก็ เจ้าเสือคิมออกมาอีกทางพี้ เซียนร่องอยู่ทางพี้ พุ่นตัวหนึ่ง ขันมีแต่นกต่อครับ ขันใส่กันแตกสวดสวดอยู่ นกป่าบ่ทันมี มื้อนี้ทรงสิเป็นสายแห้ว นำกันเบิดสู่คนนั่นล่ะ บาดนี้ก็เลยสิถามนี่ อ้ายใหญ่เพิ่นนี่ ตัดผมใหม่พร้อมตัวนี่ หล่อตัวเนาะ
โอ้ย อยากได้นกต่อนำมันเถาะ
โอ้ย สิจ้างเซานี่ สิเอาจักบาท บ่ให้เล่นนกเห็นหนูนี่
โอ้ย ก็ตายซะแล้วเนาะ
ฮะ
บางทีได้พอ 3 เดือนแล้วมันก็ตายทั้งตัวคน จ่อยตาย เสาตายทั้งตัว
เอาเฒ่าไปแฮงแล้วแหม
สิไปนั่งคอซออยู่เตียงแต่ล่าง โอ้ย มันก็ได้ 3 มื้อทั้งตัว
คำบ่ได้ต่อนกนี่ตาย
ตายเลยเว้ย
เอาผมสิจ้างเซาแหม บ่ต้องมาต่อแหม เฒ่าแล้วนั่งเอาลูกเอาหลานอยู่เฮือนแหม
โอ้ย บ่ได้ตายแล้ว
มันสิตายย้อนสูบยานี่แล้วนี่ พุ่นว่าควันออกดังทวนๆ นี่กับกินเอ็มร้อยหลายพี่น้อง <laughs> กิน มื้อนี้ผมเอาอันกาแฟให้สองป๋อง เอ็มร้อยอีกสองขวดครับ ให้ลาวกินมื้อนี้ สิตายย้อนสูบยากับเอ็มร้อยนี่แหละ ผมเบิ่งอยู่นี่ เหมือนเตี้ยร่องนั่งหัวเราะอยู่นี่ สิจ้างเซา อ้ายชายก็เซาซา สิเอาให้เซียนร่องเบิดดอกนก เอาว่า 3,000 ไป ผมสิเอาเบิดเลย เอาหนีเบิดเลย นกอยู่หั่นหกเจ็ดโต ให้ 3,000 แล้วก็พะเนียดก็เอา ไม้ซาวก็เอา เจ้านั่งเอาหลานอยู่เฮือนซะ
โอ้ย
เอาบ่
บ่ได้พอ 2 ปีแล้วมันก็ตายทิ้งไปแล้ว
ตายก็สิไปส่งสการอยู่ตัว
โอ้ย บ่ได้การดอก
ฮะ
บ่ได้การ
เอา
ของคู่ชีพจ้ะ
มักแฮงบ่นี่
บ่แฮงล่ะ แต่มันก็ผ่อนคลายได้ตั๊ว
โอ้ ต่อนกนี่เป็นเกมกีฬาผ่อนคลาย
แม่น
ฟังเอาพี่น้อง จ้างเซาก็บ่เซาครับ
จากลำบากตรากตรำกับเวียกกับงานมาแล้วก็ผ่อนคลาย
เบี้ยผู้สูงอายุก็ได้แล้ว
เออ
เบี้ยผู้สูงอายุบ่เฮ็ดหยังครับ ออกเดือนใดไปซื้อแต่นก ห่อข้าวกับแจ่วครับ ยามมานี่
อ้วน อ้วนได้อ้วนดีบัด
เออ
เอ็มร้อยมื้อละสอง
เอ็มร้อยให้มื้อละสอง สาม สี่พุ้น ล่องมือขัดงอน เซียนล่องมือขัดงอน ฟังอย่างนี้ เอาบ่ล่องให้จ้างลาวเซา
จ้างลาวเซาบ่ โอ้ย จ้างลาว
แต่ว่านกลาวขันดีดีพี่น้อง
เดี๋ยวสิไปก่อน
เออ
ตัวใดตัวนั้นติ
นกลาวตัวหนึ่งลาวมานี่ ผมตั้งชื่อให้เจ้าเฉินหลงครับ ขันดีลีลาดี แต่ว่าคารมบ่หลายดอก มีอ่างสามคำ ว่าสิกีบเพิ่นอยู่มื้อนี้ล่ะ แล้วสิจ้างเซาพร้อม อย่ามาเถาะ เฒ่าแล้วว่าซั่น ปฏิว่าพ่อใหญ่น้อยบ่เฒ่าบ่ บัดหยังคือบ่เซา ปฏิว่า <laughs> แต่ว่าผมยามมื้อเช้าผมก็ไปเฮ็ดภารกิจแล้ว ค่ำพุ้นล่ะว่าจั่งมา ส่วนท่านรองมื้อนี้เพิ่นสิติดภารกิจกีฬา อบต. ครับ เพิ่นก็สิหลอยก็บ่จัก
โอ้
แต่ว่าผมนี่หลอยแล้ว
แล้วเวียกแล้วงาน
ฮะ
ทางบ้านทางซองพุ้นล่ะ เพิ่นว่าสิมาตั้งตาต่อตะนกเนาะ
เออ มันอันนี้มาอยู่ แต่ว่าพี่น้องเห็นเฮาได้ซุมื้อซุมื้อ ก็บางเทื่อก็ออกยามมื้อแลงครับ เทื่อละ 4 โมงแลง ฮอด 6 โมงแลง จั่งซี้ล่ะ แนวมักเนาะ เออ แนวมัก แนวมักครับ
บางคนก็มักตีไก่ บางคนก็มักตกปลา
เออ
บางคนก็มักหว่านแห
เออ
คันบ่ได้หว่านแหนอนบ่หลับ แต่บ่กินดอกปลา หว่านต้องดูหว่าน
บางคนก็ไปยิงปลาดิ
เออ
ยิงปลา ปืนคู่มื้อ สมัยคู่มื้อนี่มันเป็นปืนอัน
ปืนผา
ปืนอิหยังที่ใส่ยางยิง บ่มี
ลอกติ
ลอกน่ะบ่ได้ลงเอา ดีเด้ครับนั่นก็ได้
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นบ่ขาดแรงขาดง่ายเด้ล่ะลูกพี่
ก็คือซุมต่อนกติ
ซุมต่อนกนี่ มื้อได้มื้อบ่ได้เด้ ต่อแล้วก็บ่กล้าลาบเด้พี่น้อง บาดบ่กล้าเอาไปนี่ เอาไปเลี้ยงครับ ตัวใดบ่ดีก็ปล่อยครับ
แล้วแรงย้อนซุมเขาไปยิงปลา
พุ้นละไปซื้อปลาเขาพุ้น
<laughs>
เพิ่นเลยว่าต่อเชิงอนุรักษ์ครับ
เออ
บางคนก็เพิ่นก็ด่ามามาเนาะ โอ้ย ต่อไปหยัง แต่สงสารแต่รู้ตนนั่น ต่อมาเลี้ยง ผมก็ว่าเนาะ เออ มันบ่ดีก็ปล่อย
บ่คูณเขาก็ปล่อยไป
เออ เอาแต่โต อันนี้พอได้ขันฟัง พอได้ต่อเล่นเป็นเกมกีฬาเนาะอ้ายเนาะ โอ้ ผมว่าตายคักๆ เจ้านี่ พ่นยาทวนๆ ปานนี้
โอ้ย มันก็ละม้วนที่ 10 จังเลย
ฮะ
ม้วนที่ 10
ม้วนที่ 10 โอ้ย ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้า ต่อนกบ่หมานมื้อนี้โสกันเล่นอยู่จั่งซี้ละ อดสาเบิ่งให้แหน่ พี่น้องเอฟซีก็ได้เนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่เถียนก็แวบๆ มานำอยู่เด้ครับ แต่ว่าลาวเมือแล้ว ลาวย้านลาวเข้ากล้อง ส่วนพ่อใหญ่เถียนนี่ 70 กว่าแล้วพี่น้อง อาจารย์ใหญ่ผู้หนึ่ง แต่ว่าเพิ่นเป็นช่างซ่อมรถ ซ่อมรถใหญ่ รถไถ รถหยังเพิ่นซ่อมเป็น เพิ่นเปิดร้าน นี่ก็บ่ค่อยมีเวลา ก็เลยบ่ค่อยได้เข้ากล้องทีมงานอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยปานใด ทีมเป็นหลักก็สิมีท่านรองกับเซียนร่องนี่ล่ะ กับยายสมพรอีกผู้หนึ่ง ทีมใหญ่เติบอยู่ทีมนี่ แต่ว่าผู้ครองแชมป์มาโดยตลอดไปนำกันก็คือสายแห้วครับ เพิ่นสิยืนหยัดของเพิ่นประจำละ หมู่ได้ก็ตาม ลาวบ่เอา มาได้กินเอ็มร้อยมื้อละ 3-4 ขวดแล้วก็เมือ
ต่อไปต่อมาหมู่ก็จีบเอานกซะ
ต่อไปนกขันดีหมู่ก็จีบเอาซะ บัดมาอยู่นำหมู่เพิ่นหมานเด้ครับ บัดออกจากลาวแล้ว ลูกพี่ เล่นนกมาจักปีแล้ว
ไม่ หลายปีแล้ว ลืมคาวไปแล้วเนาะ
อาจารย์อายุจักปี เอ้า
ไม่ สิบ่ว่า 22 23
22 23 เดี๋ยวนี้ได้เบี้ยผู้สูงอายุแล้วครับ 2 ปีแล้ว คิดเอาพี่น้องว่าลาวอายุเท่าใด
สายหมอกสายเมืองแถวสมุทรปราการ ซอย 5 ไปเบิด แต่ปทุมธานี ฉะเชิงเทรา เดี๋ยวนี้ 7 ปีอยู่กรุงเทพฯ
อยู่กรุงเทพฯ 7 ปี
แม่น โอ้ ต่อนกอย่างเดียว
ต่อนกอย่างเดียว
ออกมอไซค์มาหมด หมดแอดแลดเลย เงินเดือนส่งมอไซค์ บ่ได้ประโยชน์หยัง มอไซค์ต่อนกอย่างเดียว
ก็ย้อนเมียเจ้าไล่หนีดอก
โอ้ย บ่อยู่นำทุกคนเนาะ
เว้าหยอกลาวซื่อดอกครับ อ้าว เบิ่งภาพบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง นั่งอยู่เถียงนาเขาเจ้านี่ล่ะ คือสิบ่คือดอกครับมื้อนี้ เบิ่งครับพุ้น พากันไปลุ้นนกแล้วครับพุ้น ไปแล้วพุ้น